สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ นะครับ อันนี้เป็น คลิปวิดีโอนะครับ ในเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับสำหรับคนที่เรียนออนไลน์แล้วต้องการทบทวนนะครับ หรือว่าเราไม่ได้เรียนสดด้วยกันนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ เริ่มเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะครับ สำหรับใน ในชั่วโมงนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ เราเรียนรู้สองเรื่องก็คือ สาระการเรียนรู้แกนกลางที่เป็นตัวสีแดงนะครับ เรื่อง ระบุปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะครับการหนึ่งคือบอกสิทธิพื้นฐานและรักษาประโยชน์ ของตนเองในฐานะผู้บริโภคนะครับเราไปดูมันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับหนังสือสังคมหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องการบริโภคสินค้าและการบริการนะครับ อ่ะมีอะไรบ้างครับ มีสินค้าบริโภค นะครับสินค้าอุปโภคนะครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนคำว่าสินค้าและการบริการนะครับสินค้าคือสิ่งที่เราเห็นในหน้าจอนี้นะครับที่เรานำไปใช้ไปกินได้ นะครับแต่การบริการคือการอำนวยความสะดวกสบายนะครับเช่นการเดินทางขึ้นรถขึ้นรถโดยสารขึ้นรถตู้ขึ้นรถเมล์นะครับหรือร้านตัดผมร้านเสริมสวยอันนี้เรียกว่าการบริการเรียกว่าการบริการนะครับ สินค้าสินค้ามีสองแบบคือสินค้าเพื่อการบริโภคนะครับถ้ามีดินสอมีไม้บรรทัดนะครับเขียนเพิ่มเติมก็ได้นะครับว่าสินค้าเพื่อการบริโภคเนี่ยมันมีไว้สำหรับกินนะครับสินค้าเพื่อการบริโภคมีไว้สำหรับกินครูดูให้นะครับว่าอยู่อยู่ตรงหน้าไหน อ่าอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับหน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับเรียนไปพร้อมกันเลยหน้าหนึ่งร้อยสิบหก นะครับส่วน สินค้าเพื่อการอุปโภคคือมีไว้สำหรับใช้นะครับ บริโภคกินอุปโภคใช้นะครับ ต่อไปก็พูดถึงเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะครับอะไรอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อของต่างๆหรือใช้บริการสิ่งต่างๆนะครับ อ่ะมีสาเหตุอะไรบ้างหนึ่งรายได้นะครับมีรายได้มากนะครับซื้อของ ตามใจได้เลย นะครับ ในทางกลับกันถ้ามีรายได้น้อยนะครับก็ต้องซื้อแต่ความ ซื้อของที่ ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับใช้คำว่าจำเป็นนะครับ ต่อมาราคาสินค้านะครับถ้าสินค้าราคาถูกนะครับก็สามารถตัดสินใจซื้อได้ ง่ายขึ้นนะครับถ้าสินค้าราคาสูงนะครับก็ยากขึ้นตามลำดับนะครับ ค่านิยมรสนิยมคือความชอบ นะครับการโฆษณาอันนี้มีผลต่อเด็กๆโดยเฉพาะเด็กๆมากเลยนะครับ นะครับ เป็นการชักจูงให้เราว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรนะครับ ความเชื่อนะครับคล้ายๆค่านิยมหรือรสนิยมนะครับ ฤดูกาลนะครับฤดูกาลอย่างเช่นเสื้อกันหนาวนะครับจะขายดีในฤดูหนาวแต่ถ้ามาขายในฤดูฝนฤดูร้อนอาจจะขายลำบากนะครับ หรือผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลนะครับจะมี ราคา ถูกนะครับถูกกว่าที่ออกนอกฤดูกาล นะครับคุณภาพของสินค้าก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการกำหนดนะครับกำหนดว่า เมื่อมีคุณภาพดีนะครับก็ย่อมเป็นที่ต้องการของผู้ซื้อนะครับ ต่อไปการบริโภคคุ้มครองนะครับ การบริโภคคุ้มครองเนี่ยก็คือในเมื่อเราใช้สินค้าหรือบริการใดนะครับ จะมีหน่วยงานหนึ่งนะครับหน่วยงานหนึ่งเนี่ย ที่ดูแล นะครับดูแลเรื่องการบริโภคนะครับ การใช้สินค้านะครับ และหน่วยงานเนี้ยนะครับจะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองนะครับเรียกว่าพระราชบัญญัติเรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพื่ออะไรเพื่อได้รับความเป็นธรรมนะครับ ไม่ว่าการซื้อหรือการใช้สินค้า ต่อมาได้รับความปลอดภัย แล้วก็ได้รับความประหยัด เรื่องต่อไปสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับอ่า อ่าอันนี้เป็นเป็นรายละเอียดนะครับรายละเอียดนะครับแต่ที่เน้นนะครับที่เน้นไปดูเรื่องสิทธิพื้นฐานครูดูให้ว่าอยู่หน้าไหนนะครับ สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับในตอนนี้อยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค นะครับ ผู้บริโภคมีสิทธิอะไรบ้างนะครับ หนึ่งได้รับข่าวสารคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและพอเพียงเกี่ยวกับสินค้านะครับเช่น เราถ้าเราซื้อขนมหรือนมกล่องมาเนี่ยนะครับจะมีคำอธิบายอยู่ข้างนมกล่องนะครับว่า ประกอบไปด้วยอะไรบ้างผลิตที่ไหนนะครับ ผลิตเมื่อไหร่หมดอายุเมื่อไหร่นะครับอันนี้คือคำพรรณนาคุณภาพนะครับความถูกต้อง นะครับหรือถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ มีฉลากนะครับฉลากประหยัดไฟนะครับว่าอันเนี้ย นะครับในหนึ่งปีเนี่ยมันใช้ค่าไฟเท่าไหร่นะครับได้รับ ความประหยัดกี่ดาวนะครับ ต่อไปสิทธิและความปลอดภัยนะครับก็เช่นเดียวกันกับที่อธิบายเมื่อกี้นะครับใช้สินค้าได้อย่างปลอดภัยนะครับ <coughs> ใช้เครื่องสำอางใช้ของกินใช้ของใช้ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ส่วนที่สี่ได้ได้รับนะครับสิทธิ สิทธิได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาคือกรณีในการ อาจจะเป็นซื้อเงินผ่อนหรือเช่าซื้อนะครับ ราคาไม่สูงเกินไปนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยไม่สูงเกินไปนะครับดอกเบี้ยอยู่ในกฎหมายกำหนดนะครับ หรือมีความเสียหายก็มีค่าปรับหรือว่าสามารถคืนของได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนต่อไปครับ มีสิทธิได้รับความได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะครับ เมื่อเมื่อใช้สินค้าแล้ว มีผลเสียมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพนะครับ หรือว่า ใช้แล้วแล้วมันเสียก่อนกำหนดนะครับ จะได้รับส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องเครื่องหมายรองรับคุณภาพสินค้าและการบริการในที่นี้อยู่หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เครื่องหมายแรกนี้เลยเครื่องหมายแรกนะครับเครื่องหมายมอกนะครับมอก มอกก็ในหน้าในหน้าหนึ่งสองสามนะครับก็คือมาตรฐานนะครับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้คล้ายๆกันมอกกับสมอนะครับ <coughs> ส่วนสมอนะครับ ก็เป็นของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับใช้กับส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ต่อไปอ่ะอย.นะครับอย.ย่อมาจากอาหารและยานะครับ ในทุกๆสินค้าที่เป็นที่เรากินนะครับหรือเป็นเครื่องสำอางหรือเป็นยานะครับต้องได้รับ ในประเทศไทยต้องได้รับการอนุญาตจากองค์การนะครับองค์การอาหารและยานะครับ ชื่อเต็มๆของเขาคือ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับชื่อสั้นๆว่าอย.นะครับในตัวอย.เนี่ยจะมี นะครับจะมีเลขรหัสอยู่นะครับสามารถนำเลขรหัสเนี่ยไปตรวจเช็คกับอย.ได้ว่าเป็นของแท้หรือไม่นะครับต่อไป โอ ท็อป นะครับ โอ ท็อป ย่อมาจากวันตำบล one product ก็คือหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ฮาลาล ฮาลาลเป็นของ ศาสนา นะครับ ศาสนาอิสลามนะครับศาสนาอิสลาม นะครับก็คือเป็นของที่ คน คนอิสลามเนี่ยนะครับสามารถบริโภคได้ใช้ได้นะครับ ย่อมาจากอะไรสำนักงานคณะกรรมการนะครับกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ต่อไปอันนี้ฉลากประหยัดไฟนะครับ ส่วนใหญ่ก็คู่กับมอกสมอนะครับ บ่งบอกว่า ในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นฉลากประหยัดไฟเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้านะครับปัจจุบันมี มีเบอร์ห้า หนึ่งดาวสองดาวสามดาวนะครับก็คือมีความประหยัดขึ้นไปอีกนะครับในนี้จะบอกว่า สินค้านี้เป็นสินค้าประเภทอะไรนะครับมีรายละเอียดยังไงแล้วก็มีการ ใช้ไฟต่อปีนะครับต่อปี นะครับเป็นจำนวนเท่าใดนะครับอยากรู้ว่าใช้ไฟต่อเดือนเป็นยังไงก็มาหารเป็นชั่วโมงนะครับ S สีเขียวนะครับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะครับ มีการผลิตได้มาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะครับตัว S นะครับ S นี้คือปลอดภัย S เหลืองนะครับมีมาตรฐานด้านความปลอดภัย ต่อไปครับ การทำการบ้านการทำแบบฝึกหัดนะครับ มีแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม นะครับ นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกปฏิบัติมาดู แล้วก็ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับครูช่วยไกด์ไลน์ให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำ ทำมา ทำเสร็จถ่ายรูปส่งมานะครับ แล้วก็ ส่งถ่ายส่งในไลน์ ส่งงานวิชาสังคมนะครับ อีกอันนึง คือทำแบบทดสอบ Google Form นะครับ Google Form นะครับ กดลิงก์ลิงก์ที่ครูส่งให้เข้าไปทำได้เลยนะครับ มันก็จะบันทึกคะแนนอัตโนมัติอัตโนมัติเพียงแต่ว่าแจ้งชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องนะครับหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องทำได้แค่หนึ่งครั้งนะครับก็เพราะฉะนั้นก่อนจะทำก็ศึกษาเนื้อหาให้ดีนะครับ ดูวิดีโอก็ได้ดูหนังสือก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ อ่ะมาที่งานของเรานะครับ งานของเรา หน้าที่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าเขาให้สำรวจสินค้าสิบชนิดนะครับ ว่าอะไรเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ อุปโภคอ่ะอย่าลืมว่าเอาไว้ใช้นะครับ บริโภคเอาไว้กินดูในบ้านเราก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยดูในบ้านเรานะครับ ควรซื้ออะไรหรือไม่ควรซื้ออะไร อะไรที่จำเป็นควรซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นไม่ควรซื้อนะครับ ของกินจำเป็นไหมของเล่นจำเป็นไหมนะครับหมากฝรั่งจำเป็นไหมนมจำเป็นไหมประมาณนี้นะ อ่าต่อไป หน้า สามสิบนะครับหน้าสามสิบ นะครับ ให้ ให้ถามข้อมูลนะครับผู้ปกครองนะครับเลือกสินค้ามาหนึ่งชนิดนะครับ เลือกสินค้าหนึ่งชนิดที่ต้องการมากที่สุดนะครับว่าสินค้าชนิดนี้อะไรเป็น เป็นสาเหตุในการเลือกซื้อเลือกใช้นะครับต่อไปหน้าสามสิบเอ็ดสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคอ่าด้านใดที่มี ห้าด้านหกด้านนะครับ อ่า ลองดูแล้วกันนะครับ หน้าสามสิบสองนะครับดูสินค้ามาสิบชนิดเช่นเดียวกับตอนแรกนะครับ แล้วดูข้างกล่องข้างฉลากข้างถุงว่าสินค้าเนี้ยได้รับเครื่องหมายนะครับรับรองคุณภาพจากที่ใดบ้างหรือไม่ได้รับก็ติ๊กในช่องที่ไม่ได้รับนะครับ อ่าหน้าสามสิบสามที่ถามความคิดเห็นนะครับทำได้สบายมาก นะครับ ต่อมาสามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับอ่าอันนี้สถานการณ์มีสถานการณ์ให้นะครับ อ่าเราเอาเหตุผลเนี่ยมาตอบนะครับว่าเรามีเหตุผลอะไรนะครับทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมานะครับเราเจอกันในคลิปหน้านะครับอ่า ส่วนวันนี้ขอเป็นไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ